สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchokครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ต้นไม้ยืนต้นความหมายดีเป็นมงคลท่านผู้ฟังครับ ต้นไม้ยืนต้นท่านว่าออกดอกแล้วสวยงาม ให้ร่มเงา ปลูกง่าย ความหมายดีเป็นมงคล สำหรับคนที่มีขนาดสวนค่อนข้างกว้าง การปลูกต้นไม้ยืนต้นคงจะเป็นตัวเลือกแรกๆในการจัดสวนและก็ตกแต่งสวน เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าต้นไม้ประเภทนี้ จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่แข็งแรงทนทาน และก็ให้ ร่มเงาได้อย่างยอดเยี่ยม โดยถ้าใครที่สนใจอยากปลูกต้นไม้ยืนต้น แต่ก็ต้องการต้นไม้ที่มีความโดดเด่น ในเรื่องความสวยงามและก็ปลูกง่ายด้วย วันนี้ทางช่องของดีอีสาน by Kruchok ได้รวบรวมเหล่าต้นไม้ยืนต้นปลูกง่ายสวยงาม ให้ร่มเงากับบ้านมาฝาก ถ้าหากอยากรู้ว่าจะมีต้นอะไรบ้าง ตามไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ 1. ต้นราชพฤกษ์ ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูน เป็นต้นไม้ประจำชาติไทย และก็ถือเป็นต้นไม้ยืนต้น มงคล ที่เชื่อว่าถ้าปลูกไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้าน จะช่วยให้ผู้ที่อยู่อาศัยนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองมีเกียรติและก็มีชื่อเสียง โดยต้นชนิดนี้นะครับมีลักษณะเป็นต้นไม้ยืนต้นผลัดใบ ลำต้นตั้งตรงสูงประมาณ 5-15 เมตร ใบมีสีเขียวเป็นมัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนิยมนำมาใช้ในพิธีสะเดาะเคราะห์ ส่วนดอกมีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีสีเหลืองหรือสีเหลืองอมเขียวอ่อน ดูโดดเด่น พอออกรวมกันเป็นช่อ ห้อยยาวลงมาจากกิ่ง แต่สามารถหลุดร่วงได้ง่าย ซึ่งต้นราชพฤกษ์นะครับจะนิยมปลูกและก็ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด โดยให้เลือกเมล็ดจากฝักแก่ๆ แล้วนำไปปลูกลงดิน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า ต้นราชพฤกษ์สามารถปลูกได้ดีในดินทุกชนิด ชอบน้ำน้อย แต่ต้องการแสงแดดจัดๆ 2. กัลปพฤกษ์ ต้นกัลปพฤกษ์เป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ที่มีความสวยงามโดดเด่นอีกหนึ่งชนิด ที่คนโบราณเชื่อว่า หากปลูกต้นกัลปพฤกษ์ไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้าน จะช่วยให้ชีวิตประสบผลสำเร็จ เพราะต้นกัลปพฤกษ์เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และก็ถือเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานพระพุทธเจ้า ต้นกัลปพฤกษ์มีความสูงประมาณ 5-15 เมตร ใบออกเป็นแผง มีลักษณะบางเรียบ ปลายแหลม ส่วนออกดอกเป็นช่อตามกิ่งก้าน มีสีชมพูแถมขาว มีเกสรตัวผู้สีเหลืองอยู่กลางดอก และมีกลิ่นค่อนข้างหอม รวมถึงยังมีผลเป็นฝักกลมๆ ยาวๆ ซึ่งมีเม็ดอยู่ด้านใน ปลูกด้วยดินร่วนปนทรายผสมกับปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมักในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 ส่วน ตั้งไว้ให้โดนแสงแดดจัดๆ รดน้ำ 7-10 วันต่อครั้ง ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักปีละ 3-4 ครั้ง เท่านี้ก็มีไม้ยืนต้นให้ร่มเงาสวยๆ ไว้ประดับสวนแล้ว แต่ถ้าว่าอย่างไรก็ควรจะปลูกต้นกัลปพฤกษ์ให้ห่างจากบริเวณบ้านไว้สักหน่อย เพราะต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่แตกกิ่งก้านแผ่กว้าง 3. เหลืองปรีดียาธร ต้นเหลืองปรีดียาธรเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดเล็กผลัดใบ ความสูงไม่เกิน 8 เมตร แต่กิ่งก้านเป็นชั้น มีใบประกอบเป็นรูปนิ้วมือ สีเขียวอมขาว แข็งและก็มีขนนุ่ม ส่วนดอกมีสีเหลืองสด ออกเป็นช่อดูสวยงามสะดุดตา โดยจะออกดอกมากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถึงมีนาคม ส่วนวิธีการปลูกและการดูแลรักษานั้นถือว่าง่าย โตเร็วปานกลาง ชอบดินร่วนที่ระบายน้ำดี และก็ชอบแสงแดดจัดๆ ทว่าดอกจะร่วงค่อนข้างบ่อยและก็เยอะ จึงต้องหมั่นเก็บกวาดให้สะอาดอยู่เสมอ 4. หางนกยูงฝรั่ง ต้นหางนกยูงฝรั่งเป็นไม้ยืนต้น ผักใบ ขนาดกลางที่มีดอกสวยงามโดดเด่น สูงประมาณ 10-18 เมตร เรือนยอดแผ่กว้างและกลมคล้ายร่ม มีใบเป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้นเรียงสลับ ส่วนดอกออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง มีทั้งสีแดงอมส้ม สีแดง สีส้ม และก็สีเหลือง โดยจะออกดอกมากๆ ในช่วงเดือนเมษายน ถึงมิถุนายน ส่วนวิธีการปลูกและการดูแลรักษา สามารถทำได้โดยการเพาะเมล็ด โดยให้กลีบเปลือกเมล็ดออกก่อนเล็กน้อย เพราะเปลือกค่อนข้างหนา ถ้าไม่ขลิบออกอาจจะขึ้นช้ากว่าปกติได้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วต้นหางนกยูงฝรั่งจะโตเร็ว เลี้ยงง่าย โตได้ดีในดินทุกประเภท แต่จะชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีเป็นพิเศษ ต้องการน้ำปานกลาง ต้องการแสงแดดตลอดทั้งวัน อีกทั้งยังทนต่อความแล้งได้ดี โดยควรเลือกปลูกให้ห่างจากตัวบ้านสักประมาณ 6-10 เมตร เนื่องจากต้นไม้ชนิดนี้ มีลำต้นและก็รากที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้าปลูกใกล้เกินไป อาจจะสร้างความเสียหายกับบ้านได้ ควรปลูกให้ห่างจากบ้านอย่างน้อย 5 เมตร 5. ชมพูพันทิพย์ ต้นชมพูพันทิพย์ เป็นต้นไม้ยืนต้นผลัดใบ ขนาดกลางถึงใหญ่ สูงประมาณ 8-12 เมตร กิ่งก้านแผ่ออกเป็นพุ่ม มีใบแบบผสม แผ่ออกคล้ายใบปาล์ม มีจุดเด่นอยู่ที่ดอกสีชมพูสวย ที่จะร่วงหล่นอยู่บนพื้นประหนึ่งเทศกาลดอกซากุระที่ญี่ปุ่น โดยต้นชมพูพันทิพย์เป็นต้นไม้ให้ร่มเงา โตเร็วแข็งแรงทนทาน ไม่ค่อยมีโรคหรือแมลงรบกวน อยู่ได้ทุกสภาพอากาศ น้ำท่วมขังก็สามารถทนไหว แถมยังดูแลไม่ยาก ปลูกได้ในดินแทบทุกชนิด แต่จะชอบดินที่ระบายน้ำและระบายอากาศได้ดีเป็นพิเศษ ทว่า ควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านประมาณ1 เมตรเป็นอย่างน้อย เพราะกิ่งก้านจะเบาบาง ร่วงหล่นได้ง่าย รวมถึงดอกยังกระจายกองอยู่ที่พื้นค่อนข้างมาก จึงต้องเว้นระยะการปลูกให้พอดี และก็หมั่นดูแลทำความสะอาดบ้านอยู่เป็นประจำ 6. แก้วเจ้าจอม ต้นแก้วเจ้าจอมเป็นไม้พุ่มทรงค่อนข้างกลม ออกดอกเดี่ยวเป็นจุกที่ปลายยอด มีสีฟ้าอมม่วงหรือฟ้าคราม โดยดอกจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ และก็สวยงามสะดุดตามากๆ อีกทั้งดอกของแก้วเจ้าจอม ยังมีผงที่สามารถนำไปสกัดเป็นชา บำรุงร่างกายได้ด้วย ส่วนวิธีการปลูกและการขยายพันธุ์ แก้วเจ้าจอมจะนิยมทำด้วยการเพาะเมล็ด เนื่องจากมีการติดเมล็ดค่อนข้างมาก โดยแก้วเจ้าจอมเป็นต้นไม้ที่ปลูกได้ไม่ยาก สามารถโตได้ดีในดินทุกชนิดเลี้ยงง่าย แค่ปล่อยให้โดนแสงแดดเต็มวัน ต้องการน้ำปานกลาง แต่ก็ต้องระวังอย่าปลูกใกล้กับต้นไม้ชนิดอื่นมากเกินไป เพราะต้นแก้วเจ้าจอมจะโตช้า ทำให้ต้นไม้อื่นมาบดบัง จนอาจจะทำให้ต้นแก้วเจ้าจอมไม่เป็นพุ่มเป็นทรงได้ 7. ทองกวาว ต้นทองกวาว หรือที่ทางอีสานเรียกว่า ต้นดอกจาน เป็นต้นไม้ที่คนไทยโบราณเชื่อว่าถ้าปลูกไว้ทางทิศใต้ จะทำให้มีเงินทองไหลเข้าบ้านเยอะ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคล แถมมีดอกสวยงามดังทอง โดยจะมีลักษณะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางผลัดใบ สูงประมาณ 12-18 เมตร กิ่งก้านแตกออกไม่ค่อยเป็นระเบียบ ใบมีลักษณะกลม ออกเป็นช่อ ส่วนดอกมีสีแดงส้มหรือสีแสด ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งก็จะออกเป็นช่อคล้ายกับดอกทองหลาง โดยดอกจะมีลักษณะเรียงกันเป็นกลุ่มๆ และจะออกมากที่สุดในช่วงเดือนธันวาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งสำหรับการปลูกและการดูแลให้ผสมดินร่วนเข้ากับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 ส่วน เว้นระยะห่างจากบ้านให้เหมาะสม เนื่องจากต้นทองกวาวเป็นต้นไม้ทรงพุ่มที่ใหญ่พอสมควร ส่วนน้ำก็รดประมาณ 7-10 วันต่อครั้ง ตั้งไว้ให้โดนแสงแดดจัดๆหรือกลางแจ้ง พร้อมทั้งใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ใส่ที่ต้นปีละ 3-5 ครั้ง 8. สารพี ต้นสารพีเป็นไม้ดอกยืนต้นขนาดกลาง สูงประมาณ 12-20 เมตร เป็นต้นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบ ลำต้นตั้งตรงขรุขระเล็กน้อย ปลายกิ่งมักจะห้อยลงสู่ลำต้น มีใบเป็นรูปไข่ ส่วนดอกออกเป็นช่อเดียวตามกิ่ง มีสีขาวและส่งกลิ่นหอม โดยตรงกลางดอกจะมีเกสรตัวผู้เป็นวงเล็กๆ สีเหลือง ซึ่งคนโบราณมีความเชื่อกันว่า ถ้าปลูกต้นสารพีไว้ที่บ้าน จะทำให้มีอายุยืนนาน อีกทั้งถ้าปลูกไว้ในทิศตะวันออก จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแรง ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อน และมีแต่ความรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขได้ ส่วนการปลูกให้ใช้ดินร่วนซุยที่มีความชื้นปานกลาง ผสมกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักในอัตราส่วน1:3 ส่วน โดยให้ปลูกต้นสารพีไว้ในที่โดนแสงแดดอ่อนๆหรือปานกลาง ห่างจากตัวบ้านพอสมควร ส่วนน้ำให้รด 5-7 วันต่อครั้ง รวมถึงหมั่นใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักปีละ 3-4 ครั้ง 9. ต้นโมก ต้นโมกเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางสูงประมาณ 5-12 เมตร แต่กิ่งก้านสาขาออกรอบลำต้นแบบเป็นระเบียบ ใบเป็นรูปไข่รีปลายมน โคนแหลม ขอบเรียบ เนื้อบาง ส่วนดอกออกเป็นช่อสั้นๆตามปลายกิ่ง คว่ำหน้าลงดิน มีสีสวย ส่งกลิ่นหอมระเรื่อทำให้รู้สึกสดชื่นตลอดวัน โดยเชื่อกันว่าถ้าปลูกต้นโมกไว้ที่บ้าน จะช่วยให้เกิดความสุขความบริสุทธิ์และความปลอดภัยกับคนในบ้านได้ ซึ่งในการปลูกโมกให้ใช้ดินร่วนที่มีความชื้นปานกลาง ผสมกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักในอัตราส่วน 1:2 ส่วน โดยต้นโมกจะต้องการแสงแดดปานกลาง จนถึงแสงแดดจัดๆจึงสามารถตั้งไว้กลางแจ้งได้ ส่วนน้ำก็ให้รดประมาณ 5-7 วันต่อครั้ง รวมถึงใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักปีละ 4-6 ครั้ง 10. ต้นดำดวน ต้นลำดวนนั้นเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลาง สูงประมาณ 5-10 เมตร ใบเป็นรูปหอก ยาว รี ปลายใบแหลม โคนใบมน ขอบใบเรียบเป็นคลื่นเล็กน้อย ส่วนดอกออกตามยอดและก็ ง่ามใบ สีเหลืองมีขนาดเล็กและก็มีกลิ่นหอม โดยเชื่อกันว่าถ้าหากบ้านไหนปลูกต้นลำดวน จะทำให้มีความสดชื่นมาก และถ้าจะให้ดีควรปลูกไว้ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วย สำหรับการปลูกและการดูแลก็ง่ายๆแค่ใช้ดินร่วนในการปลูก เว้นระยะให้ห่างจากบ้านพอสมควร รดน้ำทุกๆ 5-7 วัน ตั้งไว้ให้โดนแสงแดดปานกลาง พร้อมใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักปีละประมาณ 3-5 ครั้ง เท่านี้ก็จะมีต้นลำดวนสวยๆหอมๆไว้ประดับสวน ประดับบ้านท่านผู้ฟังครับ บอกได้เลยว่าต้นไม้แต่ละต้นที่ผมได้นำมาเสนอ ล้วนเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงทนทานปลูกง่าย และก็มีดอกสวยโดดเด่นสะดุดตามากๆฉะนั้นถ้าท่านกำลังมองหาต้นไม้จัดสวนดีๆอย่าพลาดปลูกต้นไม้ยืนต้นเหล่านี้เป็นอันขาดให้รีบหามาปลูกสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ